บนตัวเดียวนะฮะเป็นอีกหนึ่งสูตรที่สมาชิกขอเพิ่มเติมมานะฮะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสูตรที่ยังเข้าในงวดที่ผ่านมาด้วยนะครับจากงวดที่ผ่านมาได้เจ็ดนะฮะออกแปดเจ็ดสามนะครับ ก็เรียกได้ว่า เข้าแล้วฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูสูตรนี้กันนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สามนะครับ เราก็จะใช้หน้าครั้งที่ ท้ายครั้งที่หนึ่ง สาม ห้า ห้านะครับแล้วก็ ท้ายครั้งที่สองก็คือห้า สี่ สี่ จะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับหลักสิบสองครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้ง แล้วก็หลักสิบหนึ่งครั้งบวกแปดคงที่นะครับตำแหน่งก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะ ศูนย์บวกสาม เท่ากับสามนะฮะสามบวกสามเท่ากับหก หก บวกสามเท่ากับเก้านะครับเก้า บวกสี่ เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสามนะครับสามบวกแปด เท่ากับสิบเอ็ดลงท้ายด้วยหนึ่งนะฮะ นะฮะ อ่ะบนตัวเดียวนะฮะได้หนึ่งนะครับ ก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะฮะ